สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เดชาฟาร์มครับ วันนี้จะเอาไข่เชื้อครับ เข้าตู้ฟักกันนะครับ วันนี้ก็สั่งไข่เชื้อมานะครับ เพื่อค่อยสายกันนะครับ จากของผมนะครับ ก็ไข่เชื้อก็จะมีทั้งหมดประมาณพันกว่าฟองนะครับ ก็จะเอาเข้าตู้ฟักกันนะครับ ส่วนในตู้ฟักก็มีเป็นบางส่วนเลยนะครับ จะมีลูกไก่บ้านแล้วก็ไข่ห่านนะครับ ห่านนี่ไม่มีเชื้อเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป เอาไข่เข้ากัน ครับ ก็จากที่แยกไข่ออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณสองถาด ที่ผมแบ่งไว้สองถาดนี่ก็คือจะไม่เต็มนะครับ จะหย่อนๆหน่อย ก็จะไม่ให้มันแออัดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่ตู้ฟักกันครับ ครับ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ใส่ไว้สอง สองถาดนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นไข่ ไข่เชื้อไก่บ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไข่ห่าน ไข่ห่านผมนี่ไม่ค่อยมีเชื้อนะครับ <laughs> ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ไข่เชื้อ หนึ่งพันฟอง พันกว่านะครับ อันนี้ ก็จะใส่ เพราะว่าตู้นี้มันน่าจะใส่ได้ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน เลยนะครับ พันฟองนะครับ ก็ส่วนข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ ไข่เชื้อเหมือนกันครับ อันนี้จะเก็บมาจากข้างนอกนะครับ เหลือจากที่ขายไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกไก่บ้านเพิ่งออกครับ สองวันแล้ว อาหารหมดแล้วเนี่ยครับ บางคนถามเรื่องอุณหภูมิและความชื้นที่ใช้ฟักนะครับ ก็ความชื้น นี่ครับ ตามนี้เลยครับ สามสิบหกจุดหก แล้วก็ความชื้นอยู่ที่ หกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็จะภายในตู้นะครับ ก็จะอยู่ที่ สามสิบหกจุดหนึ่ง แล้วก็ความชื้นตอนนี้อยู่ที่ หกสิบ นะครับ ตอนนี้ก็ตั้งไว้ ตู้ก็จะอะลามนะครับ พอดีผมกดไว้มันเลยไม่ดังนะครับ นี่ครับ เทคนิคง่ายๆเหมือนกันนะครับ ก็คือพลิกไข่เช้าเย็นนะครับ อ่า อย่างของผมถ้ากลับมือนะครับ ผมจะพลิก วันหนึ่งบางทีก็ไม่ได้พลิกเลยนะครับ มันก็ออกเหมือนกันนะครับ จากที่ลองดูนะครับ เคยแบบว่าอีกชั้นหนึ่งไม่ ไม่พลิกไข่ อีกชั้นหนึ่งพลิกไข่อย่างเงี้ยครับ มันก็ออกปกตินะครับ นี่ครับ ตู้อะลามแล้วครับ นี่ครับ ถ้าใครสนใจตู้ฟักไข่นะครับ ผมก็มีในแบบตู้เย็นนะครับ แล้วก็ตู้ไม้ด้วยนะครับ จำหน่ายด้วยนะครับ หาก สมาชิกนะครับ ทุกท่านนะครับ อาจสนใจนะครับ สำหรับมือใหม่ตู้ฟักไข่ผมก็ไม่แพงนะครับ จะมีแบบตู้เย็น แล้วก็ตู้ไม้นะครับ แล้วผมพาไปชมกัน นี่ครับ เทคนิคก็ไม่มีอะไรมากครับ ช่วงนี้ อ่า ความชื้นก็จะ อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า หกสิบหก นะครับ เพราะว่าตอนนี้ตู้เครื่องพ่นหมอกผมนะครับ ตอนนี้มันไม่มี มันเสียนะครับ ผมก็เลยใช้น้ำแทนนะครับ อาจจะทดแทนได้นิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ความชื้นที่ หกสิบสอง แล้วครับ เดี๋ยวพาไปชมตู้เย็นกันครับ ครับนี่ครับ ส่วนตู้ฟักแบบตู้เย็นครับ เราก็มีด้วยนะครับ นี่ก็จะ อันนี้ที่ผมฟักไว้ก็ออกปกตินะครับ พอดีผมมีหลายตู้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้ไม้ แล้วก็อันนี้จะเป็นตู้เย็นนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กให้ นี่ครับ ระบบหมุนเวียนอากาศนะครับ ภายในตู้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ได้ตู้ไปก็เราก็พลิกไข่เช้าเย็นเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตู้ไม้ถ้าหากสมาชิกท่านใดสนใจนะครับ ก็สอบถามได้นะครับกำลังประกอบตู้นะครับ ตู้ไม้แบบนี้ ก็ทักมาได้นะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับ ทั้งเพจแล้วก็เฟซหรือว่าเบอร์โทรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในใต้คลิปนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ ราคาไม่แพงครับ <laughs> ราคาแบ่งปันกันครับ รับรองครับ เปอร์เซ็นต์การออกก็ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ที่ผมฟักมานะครับ ส่วนที่ผมไม่ใช้เพราะว่าผมมีมันมันเยอะแล้วครับ ตอนนี้ถ้าใส่ตู้เย็นมันไม่พอละ ผมก็ต้องย้ายมาเปลี่ยนไปเป็นตู้ใหญ่นะครับ นี่ครับ หากท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ก็ลองฟักพันกับฟองนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้กันนะครับ สิบหก วันออกแล้วครับ ครับก็มาให้ทุกท่านชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมกัน